สวัสดีครับวันนี้ผมมาแจกเมนูไข่เจียวราดซอสน้ำปลาอร่อยๆกันทำกินง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับขั้นตอนแรกผสมซอสน้ำปลาแบบง่ายๆก่อนนะครับผมใช้น้ำปลา1ช้อนนะครับและน้ำเปล่า2ช้อนครับทำการคนผสมให้เข้ากันแล้วตั้งทิ้งไว้ก่อนนะครับจากนั้นผมจะใช้ไข่ไก่4ฟองในการทำนะครับตอกไข่ไก่ใส่ชาม4ฟองเลยนะครับและตักซอสน้ำปลาที่เราคนไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไป1ช้อนและทำการตีๆคนๆจนให้ไข่เนี่ยเกิดฟองนะครับนี่มันจะได้ฟูๆนะจากนั้นตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันลงไป2ช้อนโต๊ะแบบนี้นะตั้งไฟให้ร้อนเมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับให้ตีไข่อีกรอบนึงก่อนเทลงไปและค่อยๆเทไข่ลงไปแบบนี้เลยนะครับ เราจะทำการทอดไปเรื่อยๆนะครับด้วยไฟกลางจนกว่าไข่เนี่ยจะสุกทั้ง2ด้านนะครับผมใช้ตะหลิวเนี่ยเกลี่ยเอาตัวเนื้อไข่ที่เป็นน้ำๆเนี่ยลงไปให้โดนกระทะนะครับมันจะได้สุกไวๆนะ นี่ผมก็พลิกกลับด้านนะครับด้านแรกก็สุกแล้วอาจจะไม่ได้ professional หน่อยนะครับในด้านการพลิกเพราะว่าไข่มันค่อนข้างแน่นนะครับมันก็จะมีขาดแต่ว่าก็เป็นแพรสวยงามอยู่จากนั้นเมื่อไข่สุกทั้ง2ด้านแล้วให้ราดซอสน้ำปลาที่เหลือลงไปนะครับนี่ราดไปทั้ง2ด้านแบบนี้เลยพลิกกลับด้านแล้วก็ราดอีกด้านหนึ่งพลิกกลับแล้วก็ราดอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะครับจะบอกว่าตอนที่กินเนี่ยอร่อยมากๆเลยกินกับข้าวสวยเนี่ยไม่ต้องพึ่งซอสเลยนะครับอร่อยมากๆนี่ก็เป็นเมนูไข่เจียวง่ายๆนะครับเป็นไข่เจียวราดซอสน้ำปลาที่มานำเสนอในวันนี้หวังว่าคงจะถูกใจทุกคนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ